Good morning สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทักทายกันด้วย เจ้ากระต่ายน้อยแสนน่ารักนะคะ อยู่หน้าบ้านโจซีนี่แหละจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> Today <laughs> เราทักทายกันด้วย Animal <laughs> เพื่อนของแบนดอนนะคะ กระต่ายเนี่ยเขาชอบมาตั้งแต่ เขาตัวเล็กๆนะคะ <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นตัวเดียวกันนี่แหละ เนี่ยกระต่ายเพิ่นสิมาเล่นมาหากินหยัง อยู่หน้าบ้านนี่ละจ้า เดี๋ยวโจซีจะเข้าไปใกล้ๆนะจ๊ะ <laughs> ว่าเขาจะกลัวโจซีไหม Good morning เอาเขาปิดหน้าแต่ <laughs> อันทักทาย neighbor นะคะ เขาก็ปิดหน้าปิดตา ฮัลโหล เนี่ยเราเข้ามาใกล้ๆเขาแล้วนะคะ พยายามเข้ามาใกล้ๆแล้วเขาจะไปไหนเอ่ยเขาจะ ยังไงอยู่ใกล้ๆอยู่ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หยอกกระต่ายค่ะหยอกกระต่ายยามมื้อเช้านี่นะ ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว <laughs> เขาย่านเสียงรถนำละค่ะ เขาตื่นเสียงรถค่ะ อันคนข้างบ้าน อันนี้สตาร์ทรถค่ะ <laughs> จะตามกระต่ายไปดิ กระต่ายน้อย ใส่ให้อยู่ไกลๆเนี่ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาจอบกบค่ะ อยู่ใส่ละ อยากให้เจ้าเอ้าพุ่นพุ่นพุ่นเต้นยาวๆอยู่ <laughs> อยู่ใส่พี่โรด เห็นบ่
เห็น เจ้าโจ้เจ้า
บ่
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวไม่ถึงข้าง
จังไดเนาะสิได้ ภาพสวยๆกบ อุ้ยอุ้ย มันมาอยู่เด้พี่โรด มันติงอยู่บ่มันมาพี่บ่
บ่มันก็มุดน้ำตัวมันไป
นั่นแหละมันมุดหนีแล้วแหม นี่พามาเบิ่งกบพี่น้อง เอ้าเจ้าเห็นบ่มันยังบ่ติงติ
บ่บ่ถึง
โอ้โอ้ไปฟังคุณก็น่า อันนี้ หมู่เจ้าเห็นกบบ่เห็นกบบ่ ข้อยอยากได้ให้มันฮ้องนี่นะข้อยอยากให้เขาได้ยินเสียงมันฮ้องมันบ่ฮ้องแหม โอ้ยตัวนี้เชื่องไหมพี่โรดมันเห็ดยังมันวะ
ถ่ายโหลดโอเค
บ่ติงเลยเออ
ถ่ายโหลด
ห้องให้ได้ยินแน่มันบ่ห้องแข่งเขาเลยแหม แต่กี้มันห้องอยู่เด้ มึงเนี่ยพุ่นนะ กบค่ะพี่น้องกบอเมริกาเด้อนี่นะ เนี่ยไปแล้วตอนนั้นไปแล้ว วนแห้งมาใกล้บ่ได้หนีเด้อค่ะแห้งแลนมาหา
สู่กล้อง
มึงเนี่ยพุ่นนะมันแลนเข้ามาหาข่อยตัวนี้ สู่กล้องคักเนาะเจ้านี่เนาะ <laughs> โอ้ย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  มึงเนี่ยพุ่นน่ะกบหน่อยค่ะพี่น้องกบหน่อยมันยังบ่ใหญ่ค่ะมันเพิ่งจะห่อนเนาะ
ตัวใหญ่
การมันเพิ่งใดบ่อบัวค่ะ ไม่ยังไม่รู้สิใจกบบ่อือฮึ พามาดูกบค่ะวันนี้พามาดูกบ มันคือบ่ห่องเนาะ มาจอบบ่อบัวค่ะพี่น้องมาจอบเสียงกบห้องค่ะ ฟังเสียงกบห้องมันบ่ห้องจ่อย บัวยังบ่ใหญ่ค่ะ บ่อบัวหน้าวัดนะคะเนี่ย อันนี้จะได้ยินบ่จะได้ยินเสียงกบอยู่ประเทศที่ห้องบ่ <laughs> ตุ้งตุ้งเลยพี่น้องเสียงกบอยู่นี่ เอาห้องอีกนะแม่แล้ว บ่ห้องเว้ย
อืม
อยู่ไส
นั่นตัวนึง
อยู่ไสก็คือบ่เห็น อ๋อนี่นี่พี่น้องหมู่เจ้าเห็นกบบ่ <laughs> ไปป้าจังว่าเบิ่งกบโอ้เต้นไปแล้ว
คุณตัวใหญ่ตัวนึง
อันนี้เต้นไปพุ่นแล้วค่ะ
เห็นบ่ เห็นตัวใหญ่บ่
ใส่ก็คือบ่เห็น
นั่นอยู่เสาเสานั่น
อันนี้มันกบหรือเขียดเหรอ
กบกบอเมริกา
กบอเมริกันเนาะกบหน่อยเนาะ อยู่ใส่ก็อยู่เสา
ตัวใหญ่ก็ยังนี่โจ ตัวน้อยแล้วก็ตัวใหญ่เห็นไหม
โอ้ขอเห็นแต่ต้นหน่อยๆก็โอ้เห็นเด้เห็นแล้วเห็นแล้ว
คุณ เกี่ยงมาตั้งเกี่ยงมาตั้ง
เย่เย่เย่เห็นแล้วเห็นแล้ว แม่คุณหน่อยพี่น้องเต้นอยู่ยาวๆอยู่โอ้ยแม่ขอตกเนาะ
คุณมันก็ไปเบิดเลย ถ้าอยู่ในเฮือนมันก็โดดหนีเบิดเลย
เออ มันจะเขียวๆเนี่ยพี่น้องกบอยู่นี่นะมันกินได้บ่ อยากเห็นลูกหวกเนาะ
ใช่
เนี่ยอันนี้เห็นมากะคักนึง <laughs> ทักทายกันด้วยกบนะคะวันนี้ I say hi say hello bye frog อ๊อบอ๊อบอ๊อบห้องให้ได้ยินแน่เอามันก็บ่ห้อง เออมันห้องแปลกๆนะพี่น้องตุ้งตุ้งตุ้ง
โอ้
เนาะ
อบอบคือบ้านเฮาเด้อติ
เออมันบ่ได้ห้องอบอบเด้กบอยู่นี่นะห้องแน่นะห้องโชว์เนี่ย เนาะห้องก็นกคุมนี่ตุ้งตุ้ง นี่
พุ่นละตัวหนึงใกล้ๆโจพุ่นน่ะอู้เต็มเลย
เนาะพุ่นปอนหัวออกมา
อืม
พี่สาวถ่าจอบถ่ายรูปกบค่ะ
พุ่นน่ะ
ได้ยินเสียงกบบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงกบฮ้องบ่คะ
งานไปละไปหาละ
เห็นบ่ เบิ่งพี่น้องกบหน่อย กบหน่อยมึงเนี่ย
แต่ว่าตัวใหญ่มันซ้ำนี่เด้โจ
มันมาซองข่อยเห็นบ่ไผเห็นกบหน่อยบ่อยู่ไส
เนี่ยตัวใหญ่มันซ้ำนี่
บ่ใหญ่กว่านี้อีกแล้วบ่
ตัวใหญ่กว่านี้แล้ว ตัวใหญ่บ่เฮาบ่เคิงกบเอเชียเฮา
กบเชียตัวบักใหญ่เนาะ มันเป็นเสียงกบอยู่บ่นี่เหรอ มันบ่ได้ฮ้องกบเด้มันฮ้องตุ้งตุ้งตุ้ง
มันฮ้องภาษาอังกฤษ <laughs> บ้านเฮาฮ้องกันภาษาอีสานว่าจั่งใด
อบเนาะ
อบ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 เนาะ
ก็ถ้าฟังเสียงกบฮ้องอยู่นี่
ขนาดไก่ยังฮ้องบ่คือกันเว้ย
มันสิฮ้องอยู่มั้ย ไก่มันฮ้องจังได
เขาว่าอิหยังก็ไก่ฝรั่ง
ไก่ก็บ่ฮ้องคือกันแม่นอยู่
กกรอกก ของเฮาเอกอีเอกเอกอะ
เนาะ ถ้าฟังเสียงกบเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิจอบเสียงกบ มันบ่มาหาข่อยแหมมีแต่กบน้อยตัวเดียวนี่มาหาข่อย
มันต้องเอ้ยตัวใหญ่สิ
อันนี้กบน้อยตัวเดียวนี่พี่น้อง
มันฮู้ว่าเปิดกล้องมันก็บ่ฮ้องพอปิดกล้องปุ๊บมันฮ้องปุ๊บ
เนี่ยพอปิดกล้องนั่งฟังซื่อๆกบดันฮ้อง บ่ได้เอาโกโปรมาจังได๋เอาแต่โทรศัพท์มา หาจอบเด้อพี่น้อง มีปลาด้วยนะคะเนี่ยเห็นบ่สีส้มๆน่ะมันปลาด้วยจ้ะ พุ่นไปสู่กล้องตัวพุ่นกับพี่น้อง ตัวพุ่นกับแม่นเด้อค่ะนี่กบหน่อยเจ้าเห็นบ่ สีพังงางค่ะสีพังงางอยู่ทางนั้นนะ อวดกบนะคะอวดกบ มาจอบกบอยู่บ่อบัวหน้าวัดนะ
สัตว์ตามฤดูกาล ส่วนโคมาอีกแล้ว
ไหน
มันเป็นหนึ่งสองสาม
พุ่นวะ อยู่ทางพุ่น มันมาหาข่อยเลยกบมันคือรังเกียจข่อยเนาะบัดนี้ <laughs> มันอยากเข้ากล่องใหญ่ไหม ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าจอฟังเสียงมัน นี่ค่ะ ตัวนี้สูงๆ